คนสำเร็จเนี่ยเก่งอย่างเดียวไม่พอหรอก มันต้องเฮงด้วย และนี่คือความลับของคนที่สำเร็จเพราะโชคช่วย เขาทำยังไงถึงเฮง เฮง เฮง ทุกความสำเร็จบนโลกนี้เนี่ยล้วนเกิดจากความสามารถ โชค และจังหวะเวลามาบรรจบพร้อมกันพอดี ไม่มีใครสำเร็จโดยที่อาศัยความสามารถเพียงอย่างเดียวหรอกครับพอพูดแบบนี้เนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกถอดใจ เพราะมองว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนโชคดีขนาดนั้น แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันมีความลับอยู่ข้อหนึ่งครับ ที่จะทำให้คุณสามารถสร้างความโชคดีขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง คำถามคือแล้วเราจะสร้างความโชคดีขึ้นมาได้ยังไง ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับจังหวะและการมาของโชคกันก่อนครับ โดยจังหวะของโชคเนี่ยมันจะแบ่งการทำงานออกเป็นสามแบบด้วยกันครับ ข้อที่หนึ่งคือคุณเตรียมพร้อมก่อนแต่โอกาสมันยังไม่มาถึง แบบนี้เนี่ยเรียกว่าไม่มีโชคครับ ยกตัวอย่างสมัยที่ เจ เค Rowling เนี่ยเขาเพิ่งจะเขียนนิยายเรื่อง Harry Potter เสร็จ คือทันทีที่เธอเขียนเสร็จเนี่ยเธอก็ได้นำต้นฉบับนิยายเรื่องนี้ครับส่งให้กับสำนักพิมพ์หลายเจ้าได้พิจารณา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเธอถูกสำนักพิมพ์เนี่ยปฏิเสธต้นฉบับนี้ถึง สิบสอง ครั้ง เพราะมองว่าเธอเป็นแค่คนธรรมดา แล้วก็บรรณาธิการของสำนักพิมพ์เหล่านั้นเนี่ยก็ใช้ความคิดของตัวเองตัดสินแทนผู้อ่านครับ นั่นจึงทำให้เธอต้องกลายเป็นนักเขียนไส้แห้งอยู่หลายปี เพียงเพราะว่าโอกาสยังไม่มาถึง แม้ว่าเธอจะเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วก็ตาม ต่อไปแบบที่สองครับคือ คุณเตรียมพร้อม แล้วก็โอกาสเนี่ยมันเข้ามาพอดี แบบนี้เนี่ยเรียกว่าโชคดีครับ ย้อนกลับไปในช่วงวัยเด็กของคุณแจ็คหม่าเนี่ยซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศจีนได้เริ่มเปิดประเทศพอดี แจ็คหม่าเนี่ยต้องการรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยโลกภายนอกมันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว แต่แหล่งข้อมูลที่มันทำให้เขารู้เกี่ยวกับโลกภายนอกเนี่ยมันมักจะมาจากหนังสือที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษครับ นั่นจึงทำให้เขาเนี่ยเริ่มตั้งใจฝึกภาษาอังกฤษอย่างจริงจัง แจ็คหม่าครับจึงใช้เวลาถึงวันละ สี่สิบห้า นาที เพื่อที่จะปั่นจักรยานเข้าไปในเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยว เพื่อที่จะหวังที่จะได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติที่โรงแรมใกล้เคียง โดยเขาเนี่ยจะเข้าไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวครับ พอคุยไปคุยมาเนี่ยเขาก็จะขออาสาเป็นไกด์พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมรอบเมืองให้ฟรีๆเลย แต่ต้องแลกกับการสอนภาษาอังกฤษให้เขาคุยภาษาอังกฤษกับเขาครับ เขาใช้เวลาฝึกฝนทักษะภาษาอังกฤษแบบนี้เนี่ยต่อเนื่องเป็นเวลาถึง เก้า ปีครับ เขาฝึกฝนจนสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เชี่ยวชาญมากกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน เมื่อเขาเริ่มเติบโตจนเข้าเรียนมหาวิทยาลัยครับ เขาก็เลยเลือกที่จะเรียนเอกภาษาอังกฤษเพิ่มอีก จนกระทั่งเมื่อเรียนจบเนี่ยเขาก็ได้เริ่มออกหางานทำครับ โดยที่เริ่มเขียนใบสมัครแล้วก็ยื่นไปสมัครมากกว่า สามสิบ บริษัทครับ แต่ เขาก็ถูกปฏิเสธทั้งหมดเลย จนสุดท้ายครับเขาก็ต้องยอมถูกกดค่าแรงโดยการเป็นครูสอนภาษาอังกฤษแล้วก็การค้าระหว่างประเทศที่มหาวิทยาลัยหางโจวเป็นระยะเวลาถึงห้าปีจนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับมันมีองค์กรท้องถิ่นเนี่ยเขาได้รับการช่วยเหลือจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับให้มาทำโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาถนนอย่างไรก็ตามครับการที่ประเทศสองประเทศนี้เนี่ยจะทำโครงการร่วมกันได้จะร่วมมือกันได้นั้นเนี่ยมันจะต้องมีล่ามที่คอยช่วยในการสื่อสารครับประกอบกับแจ็คหม่าเนี่ยสื่อสารภาษาอังกฤษและจีนได้ในระดับดีเยี่ยมพอดีนั่นจึงทำให้เขาได้รับเลือกไปเป็นล่ามแล้วก็มีโอกาสเดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นั่นจึงทำให้เขาได้รู้จักกับอินเทอร์เน็ตเป็นครั้งแรกครับซึ่งเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากครับที่เขาเนี่ยไม่เคยเห็นในจีนมาก่อนและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นครั้งสำคัญครับที่ทำให้เขาสามารถสร้างเว็บไซต์ China Press แล้วก็พัฒนาต่อยอดมาเป็น Alibaba จนกลายเป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจีนได้จะเห็นว่าคุณแจ็คหม่าเนี่ยเตรียมตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดแม้จะยังไม่รู้ว่าโอกาสจะผ่านมาเมื่อไหร่แต่เมื่อโอกาสผ่านเข้ามาเขาก็ใช้ความพร้อมนั้นไขว่คว้ามันจนกลายเป็นความโชคดีได้สำเร็จ และแบบสุดท้ายครับแบบที่สามคือโอกาสเข้ามาแต่คุณไม่เตรียมพร้อมแบบนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่จะเรียกว่าโชคร้ายครับยกตัวอย่างเช่นมีพนักงานประจำอยู่สองคนครับเขาทำงานในตำแหน่งเดียวกันเลยนาย A เนี่ยจะทำงานเฉพาะที่ได้รับมอบหมายตามตำแหน่งหน้าที่เท่านั้นครับแต่นาย B เนี่ยมักจะใช้เวลาว่างฝึกทักษะภาษาอังกฤษอยู่เป็นประจำอยู่มาวันหนึ่งครับเจ้านายก็มีโปรเจกต์ใหม่ครับซึ่งต้องการที่จะส่งพนักงานเนี่ยไปดูงานที่สาขาต่างประเทศคุณคิดว่าใครจะได้เป็นคนที่ไปต่างประเทศครับแน่นอนครับต้องเป็นนาย B ถูกไหมครับเพราะว่าเขาได้ฝึกภาษามาก่อนแล้วมองเผินๆเนี่ยอาจจะดูเหมือนนาย A โชคร้ายครับแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาไม่เตรียมตัวเอาไว้ก่อนต่างหากครับพอโอกาสผ่านเข้ามาก็เลยคว้าเอาไว้ไม่ได้คุณลองคิดกลับกันครับถ้าแจ็คหม่าไม่ได้ฝึกภาษาอังกฤษเอาไว้ วันนี้เขาอาจจะไม่ได้กลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกก็ได้จะเห็นว่าความโชคดีนั้นมันมีสองตัวแปรสำคัญซ่อนอยู่ครับนั่นคือโอกาสและการเตรียมพร้อมแต่สิ่งที่คุณต้องเข้าใจก็คือโอกาสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ครับคุณไม่รู้หรอกครับว่ามันจะมาตอนไหนสิ่งเดียวที่คุณทำได้เนี่ยมีเพียงการจัดวางตัวเองให้พร้อมรับโอกาสที่ผ่านเข้ามาและจังหวะเวลาที่กำลังมาถึงดังนั้นครับคุณควรโฟกัสเฉพาะสิ่งที่คุณควบคุมได้เท่านั้นโฟกัสโดยการทำให้มากล้มเหลวให้เยอะทำไปเถอะครับทำไปเรื่อยๆยิ่งทำก็ยิ่งเพิ่มโอกาสเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่โอกาสมาถึงชีวิตของคุณจะพลิกผันจนคุณคาดไม่ถึงอย่างแน่นอน และถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจสมองไหลได้ทุกๆช่องทางนะครับทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆที่จะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าให้คุณทุกวันและนอกจากนี้ครับคุณยังสามารถฟังได้ทางช่องทางพอดแคสต์อื่นๆอย่าง Apple Podcast Google Podcast Podbean แล้วก็ Spotify อีกด้วยและถ้าคุณอยากจะเรียนวิชาหาเงินออนไลน์แบบลงลึกถึงรายละเอียดเหมือนจับมือทำเนี่ยก็สามารถติดตามได้ทางไลฟ์ของเพจสมองไหลทุกสัปดาห์ครับแต่อย่างที่บอกครับว่าเนื้อหาในไลฟ์เนี่ยคือเนื้อหาที่ลงลึกแล้วก็เป็นความลับดังนั้นเนี่ยผมจะไลฟ์จบแล้วลบเลยถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเนี่ยผมแนะนำให้แอดไลน์ไปที่ แอทไซน์ สมองไหลแล้วทุกครั้งที่มีไลฟ์ใหม่ผมจะส่งแจ้งเตือนตรงไปยังมือถือของคุณทันทีเลยซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ที่ description ครับก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนแล้วเข้ามาลุยด้วยกันได้เลยและพบกับสมองไหล Story ได้ใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมนาฟิตจากสมองไหลขอลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ